สวัสดีครับ พบกับ Channel Auto to Speed Shop นะครับ วันนี้พามาพบกับ bilmola Voyager นะครับ เป็นหมวกกันน็อกสไตล์วินเทจ มีด้วยกัน นี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสีด้วยกัน มีสีขาวดำสีพื้น สอง ใบนะครับ แล้วก็ลายจุด ก็ลายนี่สายฟ้า รุ่นนี้นะครับมีแว่นด้วยนะครับ นี่เปิดดึงขึ้นดึงลงแบบนี้นะครับ เป็นแว่นกันแดดนะครับ ส่วน นวมด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถถอดซักได้ มีทั้งหมด สาม ชิ้นนี่แก้มสองข้างแล้วก็ชิ้นกลางนะครับ แล้วก็สายรัดจะเป็นกิ๊บล็อก แบบนี้นะครับ โอเค รุ่นนี้ จัดโปรโมชั่นอยู่ มาในราคาพิเศษจาก สองพันสามร้อย ตอนนี้เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สุดคุ้มมากๆ คุ้มกว่านี้ก็หลังคาแล้วครับผม
คุ้มคุ้ม
<laughs> คุ้มกว่านี้ก็หลังคาแล้วครับผม
คุ้มกว่านี้ก็หลังคาแล้วครับผม
อ่าสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีไซส์ S M L นะครับ สามไซส์ด้วยกัน สำหรับช่องทางการสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้จาก Shopee Lazada หรือว่า ไลน์ แอด ร้านนะครับ at auto to speed แล้วก็ Facebook Auto to Speed นะครับ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ในช่องทางออนไลน์ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยครับ Auto to Speed Shop แล้วก็ ฝากกดไลค์เพจ Auto to Speed Shop ใน Facebook ด้วยนะครับ ก็ย้ำอีกทีครับรุ่นนี้ สองพันสามร้อย บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สุดคุ้มมากๆครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ